สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักของราศีมังกรในทุกสถานะ ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า แล้วเนาะนะคะ เราก็ก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะคะ อย่างเต็มตัวสำหรับโบนัส Love Reading เดี๋ยวเร็วๆนี้จะรีบจัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันหน่อยสำหรับราศีมังกรว่าในเดือนมกราคมนะคะ สองพันยี่สิบห้า เรื่องราวความรักนะคะของคุณจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นสุขสันต์วันเกิดก่อนนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ชาวราศีมังกรที่รักของอาจารย์ซันทุกท่านเลยนะคะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คพลังงานหลักนะคะ เริ่มต้นที่ความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสดคนคุยไม่ชัดเจนคนมีคู่เหมือนเดิมนะคะ ท่านใดสนใจจองคิวอ่านการ์ดส่วนตัวเดือนมกราคมนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดปีที่ดีอาจารย์ซันยังเปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าปิดแล้วแอดมินจะแจ้งให้ทราบว่าปิดรับ ให้ติดต่อไปที่แอดมินนะคะ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนะ ถ้าท่านใดรับจองคิวไปแล้วขอความกรุณาเลยว่าอย่าเปลี่ยนชื่อกับรูปโปรไฟล์เด็ดขาด แอดมินจะตามหาคุณไม่เจอเพื่อที่จะ confirm ก่อนโทรคุยสดนะคะ ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีมังกรค่ะ ดูซิว่าพลังงานหลักมีอะไรอยากจะบอกนะคะ โอ้ พลังงาน The Lover ขึ้น แหม ก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดที่ดีนะคะ เป็นเดือนเกิดที่เริ่มต้นกันด้วยความรักแหละนะคะ คุณจะได้ของขวัญของรางวัลเป็นความรักที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นสิ่งดีงามที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิต เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักที่ดีๆที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ ในทุกๆสถานะเลยนะ ขอทราบเรื่องราวความรัก สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นราศีมังกรค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ ความรักของคู่ที่เป็นประเด็นราศีมังกร Temperance พลังงานตัวคุณก็พยายามเคลียร์ energy อยู่นะ อืม ส่วนตัวเขาถามว่าคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญ คิงถือเหรียญ อ๋อมีไพ่หกหกถ้วยแต่ว่าขึ้นที่พลังงานฝั่งคุณ ดังนั้นหนนี้หน้าที่การตัดสินใจก็จะต้องเป็นตัวคุณนะคะสำหรับ ความรักคู่ที่เป็นประเด็นเนาะ ถามว่าสตอรี่นี้จบหรือยังเริ่มต้นปีก็คงจะยังไม่จบสินะคะเพราะพลังงานการสื่อสารที่ฝั่งเขามีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ฝั่งคุณด้วยนะคะหมายถึงพลังงานตัวเขาเนี่ยหกถ้วยนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์การกลับมาไหมค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นนะคะหรือว่าที่เพิ่งห่างกันไปแต่ถ้าในเคสที่ห่างกันไปนานมากๆแล้วแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไปมีคนอื่นอันนั้นน่ะไปเช็คที่คนโสดหรือไม่ก็คนมีคู่นะคะ พลังงานนี้ออกมาบอกว่าจะมีการกลับมาเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาคาใจนะคะรวมถึงเขาจะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบตรงๆนะไม่อ้อมค้อมเลยนะคะมีเกณฑ์การขอเริ่มต้นใหม่ขอปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะตัวคุณน่ะพยายามเคลียร์ energy นะคะแล้วก็พยายามที่จะเหมือนก้าวต่อไปให้ดีที่สุดแหละนะคะแต่ตัวเขาในเวลานี้คิดอะไรได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณดังนั้นมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแต่แต่แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็วนะคะไพ่สองดาบออกมาบอกว่านับจากนี้อีกสองเดือนขึ้นไปก็ประมาณกุมภามีนาได้นะคะอย่างช้าอย่างเร็วสุดก็คงจะในเดือนนี้แหละนะคะในเดือนมกราคมก็มีสิทธิ์เป็นไปได้มีการกลับมาพูดคุยสื่อสารปรับความเข้าใจนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็จะขึ้นอยู่กับควีนถือถ้วยขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะว่าคุณน่ะจะให้โอกาสเขาไหมจะลองเริ่มต้นกันอีกไหมนะคะ ถ้าเริ่มต้นถามว่ามันจะเป็นยังไงมันก็อาจจะมีการต้องปรับจูนกันใหม่ครั้งหนึ่งก็คือนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งมันถึงจะกลายเป็นความรักที่ดีในอนาคตได้และที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณน่ะจะต้องให้เขาพิสูจน์ความรักความจริงใจให้คุณมากกว่าเดิมด้วยนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาคุยเริ่มต้นอีกครั้ง ระยะการดูใจหนนี้มันควรจะต้องเป็นปีๆขึ้นไปนะคะมันถึงจะทำให้คุณมั่นใจได้แต่ทีนี้ในหลายท่านอาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าคุณเป็นควีนถือถ้วยนะบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างคนคนใหม่นะคะที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาแล้วแล้วก็คนที่เป็นประเด็นอยู่ด้วยนี้แหละที่จะกลับมาพูดคุยสื่อสารกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่ไกลกันนะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุน้ำอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดกันเลยนะคะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักพลังงานคนโสดนะคะ คนโสดราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ไพ่ฝั่งคุณก็คืออยู่อย่างใจเย็นแหละนะคะ เมื่อไหร่เมื่อนั้นประมาณนี้ แต่พลังงานคู่ของคุณเนี่ยออกมาบอกว่าเขาพยายามตามหาคุณอยู่นะ อืม คนโสดมีเกณฑ์การจะได้พบเจอความรักแบบไม่คาดฝัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แต่ว่าไพ่รอกับไพ่ช้ามันมีนะคะ คนโสดเนื้อคู่ของคุณมีเกณฑ์ว่าจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงที่คุณไปขอพรเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีชะตาที่ผูกพันกันนะคะ อาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนเคยคุยมาก่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็น New Energy ไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่มีชะตาผูกพันกัน ในเวลานี้เขากำลังพยายามตามหาคุณอยู่นะคะ เนื้อคู่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน ต้องคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียจะเป็นหลักนะคะ แต่ระยะเวลาการเจอเจอหน้าที่จะหลังจากมกราคมนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปบวกลบมากกว่านะคะ แต่ว่าในเดือนมกราคมเนี่ยจะมีคนเข้ามาคุยไหม มี มีคนเข้ามาคุยทำให้หัวใจชุ่มชื้น อาจจะได้กัลยาณมิตรใหม่ๆที่ดีเพิ่ม แต่ว่าเนื้อคู่ที่อบอุ่นละมุนละไมเป็นรักโรแมนติกสายเปย์ที่คุณรอนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ที่คุณรออาจจะมาหลังจากเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนแดนไกล เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุล เกี่ยวเนื่องกับคนที่จะมีทุกอย่างตามแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานขอพรไว้ตั้งแต่แรกๆที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะมีคู่ คุณก็จะได้เจอคนคนนั้นนะคะ ตามแรงบุญแรงอธิษฐาน แล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเล็กน้อยนะคะ เอ่อ หรือว่าบางทีคนในที่ทำงานหรือคนในครอบครัวอาจจะนำพาความรักครั้งนี้มาให้คุณก็ได้ แต่มันมีการเดินทางไปมาอยู่นะคะ ก็ขอให้โชคดีนะ ราศีมังกรนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินด้วยนะ เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาเช็คพลังงานของคนคุยไม่ชัดเจนราศีมังกรกันดีกว่านะคะ ขอทราบพลังงานคนคุยไม่ชัดเจนราศีมังกรค่ะ คนคุยไม่ชัดเจนราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เสียงข้างนอกนั่น นะ ออฟฟิศอาจารย์ก็จะเหมือนเขามีการปรับปรุงอยู่ตลอดนะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงรบกวน เอาล่ะ คนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร คนคุยไม่ชัดเจน ไพ่ออกมาเป็น เอ่อ แปดไม้เท้า การสื่อสาร คุณมองหา Emperor ของคุณนะคะ แล้วคุณคิดว่าคนคนนี้อาจจะเป็น Emperor แต่ว่าเสียใจด้วยที่มันมี The Devil คั่นนะคะ เขาอาจจะสร้างภาพให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะ The Devil ขึ้นกับ Empress ระวังว่าคนที่คุยไม่ชัดเจนอยู่นี้ เขาอาจจะยังดีลกับคนเก่าๆอยู่ หรือว่าเขาอาจจะมีมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะมาชัดเจนที่คุณได้นะคะ ดังนั้นให้พิจารณาดูที่การกระทำเป็นหลักอย่าเชื่อที่คำพูดนะคะ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันเหมือนดีเสียเหลือเกินนะคะ แต่คุณอ่ะอาจจะไม่รู้หรืออาจจะรู้ก็ได้ว่าสองเหรียญเขากำลังจักริ่งระหว่างตัวคุณกับคนคนอื่นอยู่นะคะ หรือบางทีคนเก่าของเขายังวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิต ให้เขาได้ได้ต้องเลือกได้ตัดสินใจ ดังนั้นนะคะ ขอให้พิจารณาดูที่การกระทำนะถ้าคุณตัดสินใจเปิดใจใหม่นะคะ แล้วก็มองเห็นความจริงตระหนักรู้ได้ว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่ไพ่ The Fool กับ Emperor ออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอ Emperor ของคุณที่แท้จริงนะคะ คุณจะได้เจอคนที่พร้อมที่จะรักทุ่มเทให้คุณอย่างแท้จริง ไพ่ในอนาคตอะค่ะมันเพิ่มขึ้นเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ กับอัศวินถือดาบ คุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่รักที่ชัดเจนในเร็วๆนี้ ต่อเมื่อคุณตัดสินใจปิดจบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ ถ้าไม่งั้น The Fool ออกมาบอกเลยนะว่าคุณจะวนลูปอยู่กับความคิดเดิม แล้วคุณก็จะหลงผิดว่าเขาอะเป็นคู่ของคุณนะคะ ทั้งๆที่จริงแล้วอะมองดูทรงแล้วเขาก็ไม่ได้จะไปไหนหรอก แต่ว่าความสัมพันธ์จะคืบหน้าไหม ก็อาจจะต้องใช้เวลานานเป็นปีนะคะ กว่าที่เขาจะตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ แล้วเขามีแนวโน้มจะเลือกทางเราไหม เออมันเป็นคิงถือดาบอะมีแนวโน้มไหมอะลูก ไม่มีแนวโน้มเลยนะคะเพราะอาจจะทำให้คุณผิดหวังนะคะ ในอนาคตข้างหน้า ดังนั้นตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างประเทศ เกี่ยวเนื่องกับคนอายุเยอะกว่านะคะ หรือน้อยกว่าได้ เกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียระมัดระวังเรื่องสแกมเมอร์นะคะ เกี่ยวเนื่องกับรักครั้งใหม่ที่ดีที่กำลังจะเข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณเปิดอกเปิดใจและเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินเนื้อคู่ที่คุณเฝ้ารอ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สุดท้ายแล้วคนมีคู่นะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า โอเค คนมีคู่ อืม คุณมีคู่แผนการในเรื่องอนาคต อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ อืม ถามถึงแพลนการแต่งงานยังไม่ได้เห็นในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะไปบทสรุปอยู่ประมาณท้ายปีแหละนะคะ แผนการแต่งงานยังไม่มีค่ะ แต่ว่าแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีเวลาให้คุณได้ไม่มากนัก หรือว่าเซอร์ไพรส์ของขวัญได้ไม่เยอะเท่าปีที่แล้วก็อย่าเพิ่งงอนนะ เหมือนว่าเขาน่าจะมีปัญหาทางด้านการเงินแล้วเขาไม่ได้บอกคุณนะคะ แล้วก็การเจอเจอกันถ้าเป็น long distance นะคะ เป็นรักทางไกลนะคะ การเดินทางมาเจอเจอกันอาจจะเลื่อนอาจจะเลทไปอยู่ที่ประมาณ สามถึงหก เดือนขึ้นไปนะคะ การพูดคุยแพลนการแต่งงานน่าที่จะอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนปี สองห้า เสียมากกว่านะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างก็น่าจะรู้มั้งว่าเรื่องแต่งงานมันยังไม่พร้อมนะคะ แต่มีเกณฑ์อยู่แล้วค่ะในอนาคตว่าจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวเพราะเป็นสองถ้วย แต่ว่าช่วงเวลานี้เก้าไม้เท้าออกมาบอกว่า <coughs> ทั้งคุณและเขาเนี่ย อาจจะต้องเอ่อโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็เรื่องการจัดสรรปันส่วนเวลานะคะสำหรับอนาคตอันนี้สำคัญนะคะ เพราะมองดูว่าตัวคุณอาจจะมีภาระทางครอบครัวที่คุณอาจจะต้องเคลียร์ให้หมดเสียก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ สร้างครอบครัว แล้วตัวเขาเองอะค่ะก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าจะต้องทิ้งถิ่นฐานเดินทาง หรือว่าข้ามข้ามจังหวัดข้ามประเทศมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ หรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะการวางแผนเดินทางไปมา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้อง serious talk ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วทุกอย่างจะดีเอง ความรักทุกอย่างยังดีอยู่ เพียงแต่ว่าอุปสรรคในช่วงเวลานี้จะเป็นเรื่องของชีวิตโดยรวมเสียมากกว่านะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมังกร แต่อย่างไรก็ดีนะคะ Mother Mary ก็ออกมาเคลมแหละว่าชีวิตคุณน่ะมันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่ดีงามนะคะ ที่สมปรารถนา ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามทุกสิ่งมันจะต้องเป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดอยู่แล้ว เพียงแต่ช้ากว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ราศีมังกรนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ